จากบทเรียนก่อนหน้านี้ เราเรียนและรู้จัก indicator กรดเบสกันแล้วนะคะ ส่วนบทที่เราจะเรียนต่อไปนี้ จะเป็นการนำเอา indicator มาใช้ประโยชน์ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่า indicator ใช้ทำอะไรได้บ้าง ประโยชน์ข้อแรกคือ ใช้ในการทดสอบความเป็นกรดและเบสของสารละลาย ข้อที่ 2 หาค่า pH ของสารละลายโดยประมาณ และข้อสุดท้ายใช้บอกจุดยุติในการไทเทรตระหว่างกรดกับเบสหรือเบสกับกรดโดยในบทเรียนนี้เราจะเรียนการใช้ประโยชน์ในการบอกจุดยุติของการไทเทรตซึ่งเรามาดูกันนะคะว่ามีหลักการเลือกใช้ indicator อย่างไรบ้าง หลักการเลือก indicator ก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบส เพราะที่จุดสมมูลของแต่ละปฏิกิริยานั้นมีค่า pH ที่ต่างกัน โดย indicator กรดเบสที่เหมาะสมกับปฏิกิริยาการไทเทรตนั้น จะต้องมีค่า pH ที่จุดกึ่งกลางช่วงการเปลี่ยนสี เท่ากับหรือใกล้เคียง pH ที่จุดสมมูลของปฏิกิริยาให้มากที่สุด นอกจากนี้สีของ indicator จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสีที่ชัดเจน เช่น ถ้าจุดสมมูลมีค่าเท่ากับ 7 indicator ที่เหมาะสมคือ indicator ที่มีค่า pH จุดกึ่งกลางช่วงการเปลี่ยนสีเท่ากับ 7 หรือมีช่วงการเปลี่ยนสีในช่วงบวกลบ 2 คือ 6-8 7-9 หรือ 5-7 ในบทเรียนหัวข้อย่อยก่อนหน้านี้ เราทราบว่า indicator จะเปลี่ยนสีที่ pH เท่ากับ pKa บวกลบ 1 และที่ pH เท่ากับ pKa คือจุดที่ indicator มีสีผสมกัน ระหว่างสีในสารละลายกรดและสีในสารละลายเบส ดังนั้น pH ที่จุดกึ่งกลางช่วงการเปลี่ยนสีจะเท่ากับ pKa ซึ่งถ้าเราไม่รู้ค่า pKa ของ indicator แต่รู้ค่า pH ของช่วงการเปลี่ยนสี เราสามารถหาค่า pH ที่จุดกึ่งกลางช่วงการเปลี่ยนสี หรือ pKa ได้ เท่ากับค่า pH ช่วงการเปลี่ยนสีที่ 1 บวกค่า pH ช่วงการเปลี่ยนสีที่ 2 หาร 2 ยกตัวอย่างเช่นฟีนอฟทาลีน มีช่วงการเปลี่ยนสีที่ pH 8.3 ถึง 10.3 เราสามารถหาค่า pKa หรือ pH ที่จุดกึ่งกลางช่วงการเปลี่ยนสีได้เท่ากับ 8.3 บวก 10.3 หาร 2 จะได้คำตอบเท่ากับ 9.3 ต่อไปเรามาเลือก indicator ที่ใช้ในการไทเทรตระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริก ไทเทรตกับสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งเราจะบรรจุสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริกในขวดรูปชมพู่ และบรรจุสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ในบิวเรต กราฟการไทเทรตแสดงดังรูปกอไก่ เราจะพบว่า pH จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จนเส้นกราฟที่โค้งหักเป็นเส้นตรงที่ pH ประมาณ 4-10 และมี pH ที่จุดสมมูลเท่ากับ 7 เนื่องจากเมื่อสารทั้งสองทำปฏิกิริยากันพอดี จะเกิดเกลือโซเดียมคลอไรด์เกิดขึ้น ถ้าเราเปลี่ยนให้สารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริกบรรจุในบิวเรตและสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์บรรจุในขวดรูปชมพู่ เราจะได้กราฟการไทเทรตแสดงดังรูปขอไข่ ซึ่งแสดง pH ที่จุดสมมูลเท่ากับ 7 เช่นเดียวกัน แต่ pH ที่จุดเริ่มต้นและหลังจุดสมมูลจะต่างกัน indicator ที่เหมาะสมคือ indicator ที่มี pH ที่จุดกึ่งกลางช่วงการเปลี่ยนสีใกล้เคียงหรือเท่ากับ 7 จากตารางจะเห็นได้ว่าบอมไทมอนบลูและฟีนอลเรดเป็น indicator ที่เหมาะสม และโบโมกีซอนกรีนจะเปลี่ยนสีก่อนถึงจุดสมมูล จึงเป็น indicator ไม่เหมาะสม เพราะจะทำให้ผลการทดลองผิดพลาดได้ เมื่อใช้บอมไทมอนบลูเป็น indicator ในการไทเทรตระหว่างสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริกกับสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งแสดงดังรูปกอไก่ ที่จุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียว ส่วนการไทเทรตระหว่างสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์กับสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งแสดงดังรูปขอไข่ ที่จุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียว สำหรับฟีนอลเรดการไทเทรตระหว่างสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริกกับสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์แสดงดังรูปกอไก่ ที่จุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีส้ม ส่วนการไทเทรตระหว่างสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์กับสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริกแสดงดังรูปขอไข่ ที่จุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีส้ม ซึ่งตาของเราอาจจะดูการเปลี่ยนแปลงสีจากสีแดงเป็นสีส้มได้ไม่ชัดเจน นอกจากนี้ตามที่ได้อธิบายข้างต้น เราสามารถเลือก indicator ที่มีช่วงการเปลี่ยนสี อยู่ภายในช่วงการเปลี่ยนแปลง pH ที่จุดสมมูล คือตั้งแต่ 4 ถึง 10 ได้ ซึ่งกราฟการไทเทรตระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ หรือเบสแก่กับกรดแก่ จะมีช่วงการเปลี่ยนแปลง pH ที่จุดสมมูลกว้างและชัน ดังนั้นจึงสามารถเลือก indicator ได้หลายชนิด แต่ส่วนใหญ่ในห้องปฏิบัติการจะนิยมใช้ฟีนอฟทาลีน เพราะมีการเปลี่ยนแปลงสีชัดเจน โดยในการไทเทรตระหว่างสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริก กับสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์แสดงดังรูปกอไก่ ที่จุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนสีจากไม่มีสีเป็นสีชมพู ส่วนการไทเทรตระหว่างสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์กับสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริก แสดงดังรูปขอไข่ ที่จุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนสีจากสีชมพูเป็นไม่มีสี ต่อไปเรามาดูการเลือก indicator สำหรับการไทเทรตกรดอ่อนกับเบสแก่ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายมาตรฐานกรดแอซิติก บรรจุในขวดรูปชมพู่นำมาไทเทรตกับสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่บรรจุในบิวเรตจะได้กราฟการไทเทรตมีจุดสมมูลที่ pH เท่ากับ 9 เนื่องจากที่จุดนี้ในสารละลายจะเกิดเกลือโซเดียมแอซิเตตซึ่งสามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสให้ไฮดรอกไซด์ไอออนทำให้สารละลายเป็นเบส pH จึงมากกว่า 7 ดังนั้นจากตาราง indicator ที่เหมาะสมคือไทมอลบลูและฟีนอฟทาลีน ถ้าเรานำกรดที่มีค่าคงที่การแตกตัวหรือ Ka ต่างกันมาสร้างกราฟการไทเทรตพบว่ากรดที่มีค่าคงที่การแตกตัวสูงจะมีช่วง pH เปลี่ยนแปลงที่จุดสมมูลกว้างและชันทำให้สามารถเลือก indicator ได้หลายชนิด ส่วนกรดที่มีค่าคงที่การแตกตัวน้อยจะมีช่วง pH เปลี่ยนแปลงที่จุดสมมูลแคบ แต่ถ้าเป็นกรดที่มีค่าคงที่การแตกตัวน้อยมากๆ เราจะไม่สามารถเห็นช่วงการเปลี่ยนแปลง pH ที่จุดสมมูล จึงทำให้ไม่สามารถเลือก indicator ที่เหมาะสมในการไทเทรตได้ การเลือก indicator สำหรับการไทเทรตเบสอ่อนกับกรดแก่ ยกตัวอย่างเช่น นำสารละลายมาตรฐานแอมโมเนีย บรรจุในขวดรูปชมพู่ ไทเทรตกับสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริก ที่บรรจุในบิวเรตที่จุดสมมูลจะเกิดเกลือแอมโมเนียมคลอไรด์ซึ่งสามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสทำให้สารละลายเป็นกรดมี pH เท่ากับ 5 ดังนั้นจากตาราง indicator ที่เหมาะสมคือเมทิลเรด และในทำนองเดียวกัน ถ้าเรานำเบสที่มีค่าคงที่การแตกตัว หรือ Kb ต่างกันมาสร้างกราฟการไทเทรตจะพบว่าเบสที่มีค่าคงที่การแตกตัวสูง จะมีช่วง pH เปลี่ยนแปลงที่จุดสมมูลกว้างและชัน ทำให้สามารถเลือก indicator ได้หลายชนิด ส่วนเบสที่มีค่าคงที่การแตกตัวน้อย จะมีช่วง pH เปลี่ยนแปลงที่จุดสมมูลแคบ แต่ถ้าเป็นเบสที่มีค่าคงที่การแตกตัวน้อยมากๆ เราจะไม่เห็นช่วงการเปลี่ยนแปลง pH ที่จุดสมมูล จึงทำให้ไม่สามารถเลือก indicator ที่เหมาะสมในการไทเทรตได้ กราฟการไทเทรตระหว่างกรดอ่อนกับเบสอ่อน pH ของสารละลายที่จุดสมมูล จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของคู่กรดและคู่เบส ซึ่งใช้วิธีพิจารณาง่ายๆ โดยดูจากค่าคงที่การแตกตัวของกรดและเบสที่นำมาไทเทรต ถ้าค่าคงที่การแตกตัวของกรดมากกว่าค่าคงที่การแตกตัวของเบส สารละลายจะมี pH ที่จุดสมมูลน้อยกว่า 7 ถ้าค่าคงที่การแตกตัวของกรดเท่ากับค่าคงที่การแตกตัวของเบส สารละลายจะมี pH ที่จุดสมมูลเท่ากับ 7 และถ้าเกิดค่าคงที่การแตกตัวของกรดน้อยกว่าค่าคงที่การแตกตัวของเบส สารละลายก็จะมี pH ที่จุดสมมูลมากกว่า 7 ยกตัวอย่างเช่น การไทเทรตสารละลายมาตรฐานกรดแอซิติกที่บรรจุในขวดรูปชมพู่ กับสารละลายมาตรฐานแอมโมเนียที่บรรจุในบิวเรต ค่าคงที่การแตกตัวของกรดแอซิติกเท่ากับค่าคงที่การแตกตัวของแอมโมเนีย ดังนั้นที่จุดสมมูลจะมี pH เท่ากับ 7 จากกราฟการไทเทรตจะสังเกตเห็นว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง pH ที่จุดสมมูลอย่างฉับพลัน จนเส้นกราฟหักเป็นเส้นตรง ดังนั้นจึงไม่สามารถหาอินดิเคเตอร์ที่เหมาะสมได้ นอกจากนี้ในการใช้อินดิเคเตอร์ในการไทเทรตกรดเบส ต้องศึกษา pH ที่เปลี่ยนแปลงที่จุดสมมูลจากกราฟการไทเทรตเพื่อเลือกอินดิเคเตอร์ที่สามารถเปลี่ยนสีที่จุดยุติได้ ใกล้เคียงจุดสมมูลมากที่สุด และลดความผิดพลาดเชิงระบบหรือ systematic error จากการไทเทรต